กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยสวยงามการนะครับนี่ดูสิครับคมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่าน แต่ตัวหนังสือจะบางไปนิดหนึ่งครับไม่เป็นไรครับมันก็เห็นชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านเหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับท่านวันนี้เองนะครับเหรียญนี้ครับ ไม่นึกว่าจะหาเจอได้ง่ายๆนะครับท่าน หายากมากเลยนะครับสำหรับปีพศนี้จริงอยู่เหรียญนี้ปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแต่ว่า ผลิตน้อยครับ ในบรรดาเหรียญ พระเศียรใหญ่ ที่ผลิตออกมาครับผลิตน้อยที่สุดครับเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่ผลิตออกมาครับตั้งแต่ปี 51ครับไล่ขึ้นมาจนถึงปี 60นี้ของ รัชกาลที่ 9 นี่แหละครับท่าน มีปีพศนี้ครับติดอยู่ที่อันดับที่ 3ครับที่ผลิตน้อยที่สุดครับท่านอันดับที่ 3นะครับ อันดับที่ 1อันดับที่ 2นั้นติดอยู่1 ใน 10อันดับ ที่หายากไปเสียแล้วครับท่านแต่สำหรับนี้อันดับที่ 3เนี่ยไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องดูให้จบคลิปนะครับท่านท่านถึงจะได้รู้ว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และในระดับ UNC นั้นเหรียญละเท่าไหร่ในราคาของเหรียญที่ทำการประเมินมาอย่างล่าสุดนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่าน เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับตัวหนังสือรู้สึกจะ นี่ครับพี่กล้องขึ้นมานิดนึงเห็นชัดเจนกว่าครับนี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วเอาการเลยครับเห็นไหม คมชัดเงาวับทีเดียวนะครับแบบนี้ครับ น่าเก็บสะสมทีเดียวนะครับหายากพอสมควรครับผมจะหาเจอได้นะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้ครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับนี่ครับก็มีรอยบุบรอยบี้ นิดๆหน่อยๆครับตามปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับท่านดูสิครับเนี่ย ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้รู้สึกจะคมชัดเจ๋วมากนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ค้ำๆมองๆยังไงเจ้ากรมครับนี่ครับแต่ไม่เป็นไรครับสบายๆครับถ้าล้างออก มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลครับ สำหรับอักษรเบรลเนี่ยทำขึ้นมาเพื่ออะไรเลยครับท่าน3ตัวจะชิดกันอยู่ครับตัวที่4ห่างออกมานี้นะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน เพื่อที่จะเอามือลูบๆคำดูว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ เอ้ยว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับท่านพูดผิดก็ไม่ที่ปีพศเฉยเลย ผิดผิดถูกถูกอยู่อย่างนี้ตลอด ต้องขอโทษขอใจอภัยพี่ๆเพื่อนน้องท่านด้วยนะครับท่านพ.ศ. 2551ครับท่านนี่ครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยอันดับที่3ของเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตัดลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551เหรียญนี้นะครับท่านพ.ศ. 2551นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยมองไม่ชัดเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ไกลเกินไปนะครับ โอ้เห็นนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 18,450,000 เหรียญนะครับท่าน 18,450,000 เหรียญนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทนะครับขยับมาจากเดิมจาก100 บาทเต็มๆขยับขึ้นมา20 บาทเป็น120 บาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับไม่เท่าไหร่ครับถูกที่เหรียญละ30 ถึง 45 บาทเท่านั้นเองนะครับ